วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง หัวข้อ เฝ้าปรารถนา ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สิบสี่ ถึงข้อที่ สิบหก กล่าวว่า เมื่อถึงเวลา พระองค์ประทับลงและเสวยพร้อมกับพวกอัครทูต พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เรามีความปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะรับประทานปัสกานี้กับท่าน ก่อนที่เราจะต้องทนทุกข์ เราบอกท่านทั้งหลายว่า เราจะไม่รับประทานปัสกานี้อีก จนกว่าจะสำเร็จความหมายของปัสกานั้นในแผ่นดินของพระเจ้า ก่อนที่ลูกชายของข้าพเจ้า จะจากบ้านไปเรียนมหาวิทยาลัย เขาถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ครอบครัวของเราจะมีพิธีมหาสนิทร่วมกัน สามีของข้าพเจ้าเป็นศิษยาภิบาล ลูกชายรู้สึกต้องการของขวัญแห่งความรักนั้นอย่างมาก ซึ่งเป็นการเชื่อมสัมพันธ์กับพระเยซูและกับซึ่งกันและกัน อันเป็นแหล่งของการเล้าลมใจและกำลัง ข้าพเจ้าเข้าใจความหมายของเขา เพราะข้าพเจ้าเคยร้องขอของขวัญแบบเดียวกัน ก่อนการผ่าตัดที่เป็นอันตรายต่อชีวิต พระเยซูทรงอธิบายถึงความรู้สึกคล้ายคลึงกัน ในคืนก่อนการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ พระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่า เรามีความปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะรับประทานปัสกานี้กับท่านก่อนที่เราจะต้องทนทุกข์ พระองค์ทรงทราบว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับพระองค์ พระองค์ทรงรู้ว่าใครคือผู้ที่พระองค์จะทำสิ่งนั้นให้กับเขา และพระองค์ทรงสบายใจที่ได้ใช้ช่วงเวลาช่วงไม่กี่นาทีสุดท้ายนี้ กับผู้คนที่พระองค์ทรงรัก พระองค์ทรงใช้เวลากับเขาอย่างคุ้มค่าที่สุดเท่าที่พระองค์จะทำได้ ด้วยการฉลองปัสกากับเขา ซึ่งกำลังจะสำเร็จเป็นจริงในการตายของพระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาและการเป็นขึ้นมาของพระองค์ พวกสาวกไม่ใช่กลุ่มคนพวกเดียว ที่พระเยซูทรงคิดถึงในคืนนั้น เหมือนกับที่ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบ ถึงข้อ ยี่สิบสี่ กล่าวไว้อย่างชัดเจน คุณอยู่ในผู้คนเหล่านั้นที่พระองค์ทรงรัก การทนทุกข์ การตาย และการเป็นขึ้นมาของพระองค์ เป็นเรื่องส่วนตัวมากเพราะพระองค์ทรงเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านั้นเพื่อคุณ คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าโปรดหันจิตใจของข้าพระองค์เข้าหาพระองค์และโปรดดึงข้าพระองค์เข้าใกล้พระองค์ในความรัก อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน